ในฐานะเมนน้องเซน คุณต้องดู ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตองค์ที่ 1 การกลับมาของอากาสะก็เป็น movie ไตรภาคเนาะซึ่ง part นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของศึกสุดท้ายนั่นเอง ความปราสาทไร้ขอบเขตอะแอนิเมชันมันทำให้ดูไร้ขอบเขตจริงๆ คือมันลึกสุดใจไร้ก้นบึ้งไม่เห็นปลายทางหมุนวนเวียนยิ่งกว่าเขาวงกตอีกอะดูเป็นนานๆส่วนตัวแอบเวียนหัวอยู่เหมือนกัน แต่ต้องยอมรับว่าแอนิเมชัน detail ตาแตกมากไหนจะการเพิ่มฉากที่ไม่มีในมังงะอีก มันคือการเพิ่ม detail เล็กน้อยที่ช่วยเสริมมิติ แล้วก็สร้างความอินกับเนื้อหามากขึ้น แล้วไม่ได้สนุกแค่การสู้ทางกายภาพด้วยนะภาคเนี้ยฝีปากของแต่ละคู่ก็ไม่ธรรมดา ใน part นี้ก็จะแบ่งเป็น 3 คู่หลักด้วยกัน คู่แรกชิโนบุกับโดมะ ปราสาทโดมะนี่แบบสวยมาก ด้วยการปูเรื่องให้เราเข้าใจถึงความเกี่ยวพันของสองคนนี้นี่คือคู่ที่ชวนให้มีน้ำโหที่สุดแล้ว คือโดมะมันเป็นอสูรที่น่าหมั่นไส้ที่สุดแล้วอะคือเราอยากจะเข้าไปต่อยหน้ามันสักรอบจริงๆ ยิ่งตอนจี้ปมของชิโนบุนะ คือเราแม่งเจ็บใจมาก
ทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมบอกได้นะ
แต่ต้องยอมรับเลยว่าเอฟเฟกต์พลังอสูรของโดมะมันสวยมากจริงๆ ด้านชิโนบุเองอนิเมะก็มีการใส่ detail การผสมยาพิษในฝักดาบให้ดูชัดๆด้วย เป็นฟังก์ชันที่เราชอบมากเลยในเรื่อง ฉากเผด็จศึกคือขนลุกมากอะคู่ 2 เซนิสึกับไคกาคุโปรดมอบ MVP ให้กับน้องเซนของเรา เราชอบความ contrast ของคู่นี้มากเลย เพราะไคกาคุอ่ะเป็นอดีตศิษย์ที่เรียนปราณอัศนีกับน้องเซนมา และเป็นคนที่ใช้ได้ทุกกระบวนท่าของปราณอัศนียกเว้นท่าที่ 1 ที่น้องเซนใช้ได้คอนเซ็ปต์ของคนที่ใช้ได้ทุกกระบวนท่ายกเว้นท่าเดียวกับคนที่ใช้ได้กระบวนท่าเดียวจากทุกท่า บวกกับการได้เห็นท่าปราณอัศนีอีก 5 ท่าที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน และขออวยเรื่องดาบของสองคนนี้ด้วย ถ้าสังเกตดีๆนะ สีดาบสองคนนี้มันจะเป็นลายเดียวกันแต่แค่สลับสีกัน อยากให้ลองดูคือมันเป็น detail ที่เราชอบอะ
บอกได้เลยว่าน้องเซนเท่มากแล้วเราก็ภูมิใจในตัวน้องเซนแล้วก็ดีใจกับน้องมากๆ คือน้องเก่งแล้วก็มีความสามารถจริงๆ
อยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวน้องเยอะๆนะ และคู่สุดท้ายอาคาสะทันจิโร่และกิยูคู่หลักของภาคนี้ เป็นคู่ที่สู้ได้มันที่สุดของภาคและยิ่งตอนอาคาสะกับกิยูปะทะกันคือโอ้โหเทียบกับ movie ภาครถไฟอะขนาดท่าเดียวกันยังเห็นชัดเลยว่าภาพมันพัฒนาขึ้นขนาดไหน 5 ปีคุ้มค่ากับการรอคอยแล้วส่วนตัวเราแอบขำตอนที่ 2 คนนี้เขาสู้กันด้วยนะ บทสนทนาของ introvert กับ extrovert อะทุกคนอสูรทุกคนในภาคนี้มันดื้อด้านดีอะและจุดที่เป็นประเด็นที่สุดก็คืออดีตของอากาสะเราว่าอนิเมะบิวได้ดีมากนะ
แต่คงมีคนคิดว่ามันยาวเกินไป
ถามว่ายาวไหมยาวจริง แต่อย่าลืมชื่อภาคคือการกลับมาของอากาสะ มันคือภาคที่ทำให้เราได้รู้จักและก็เข้าใจในตัวของอากาสะมากขึ้น ว่าทำไมเขาถึงได้กลายเป็นอสูรแบบนี้ สุดท้ายแล้วการกระทำของทุกคนล้วนมีที่มาที่ไปทุกปลายทางมีต้นกำเนิดเสมอ บางคนอาจจะเริ่มหวั่นไหวและอยากให้อภัยเมื่อได้รู้จักเขาได้เห็นมุมมองและสิ่งที่เขาประสบมา แต่แน่นอนว่าถ้าเราจะไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่อยากยกโทษให้เขาอ่ะมันก็ไม่ผิดนะ มันไม่มีอะไรที่เป็นขาวหรือดำมันไม่มีอะไรที่ถูกและผิด และนั่นก็คือความเป็นมนุษย์ที่เราสัมผัสได้จากเรื่องนี้ บอกเลยว่าถ้า 3 คู่แรกยังขนาดนี้ ทุกคนต้องมีชีวิตอยู่รอดต่อไปอีก 4 ปีเพื่อดูภาคที่เหลือด้วยนะ เราก็ขอแนะนำให้ดูในโรงมากเลยเพราะมันเต็มตา ทั้งงานภาพสีเอฟเฟกต์เสียง มันทำให้เหมือนเราได้โดดลงไปในปราสาทกับทุกคนจริงๆอะคนตามอนิเมะก็สนุก คนเคยอ่านก็อินได้อีก ก็ฉายมาตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมาเนาะ ดูได้ที่โรงเมเจอร์เลยนะคะ ทุกคนจะต้องรู้สึกดีใจที่เคยดูเรื่องนี้แบบเต็มตา